สวัสดีค่ะ นางสาวสุขุมาลย์ เพียรวิกรัยโสภณนะคะ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของพฤติกรรมผู้บริโภคนะคะ พฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ย <coughs> ก็จะมีการผู้บริโภคเนี่ยจะเป็นการใช้สินค้าขั้นสุดท้าย หรือเรียกว่า end use นะคะ แล้วก็จะไม่ใช้เพื่อธุรกิจ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยจะใช่ลูกค้าหรือไม่ใช่ลูกค้าก็ตามเขาก็จะมีพฤติกรรมนี้ขึ้นมา ก็คือเหมือนกับว่าใช้ขั้นสุดท้ายเนี่ยก็คือเหมือนกับเขาก็ไม่ได้ใช้เพื่อธุรกิจ <coughs> ต่อมาก็คือเรามาดูพฤติกรรม พฤติกรรมเนี่ยก็จะแบ่งเป็น action หรือการกระทำ การกระทำก็คือการเลือกซื้อเลือกหา หรือว่าการใช้สินค้า การซ่อม การทิ้งแล้ว หรือว่าแล้วคือมันเป็นการกระทำที่เป็น action คือเลือกหา เลือกซื้อ เลือกซื้อเลือกหา การใช้สินค้า เลือกใช้หรือทิ้งก็ได้ ก็พอมีการเลือกซื้อเลือกหาก็ต้องมีการตัดสินใจซื้อว่าจะซื้อดีไหม หรือเรียกว่า decision ตัวนี้ก็ต้องมีการว่าหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องหาข้อมูลก่อน <coughs> หาข้อมูลในที่นี้ก็คือถามพนักงานขายหรือว่าตามโบรชัวร์ต่างๆหรือทางอินเทอร์เน็ต สองก็คือมีการเปรียบเทียบพอหาข้อมูลได้เสร็จแล้วก็เอามาเปรียบเทียบ เปรียบเทียบแล้วก็ประเมิน ว่าดีไหมเหมาะไหมที่เราจะเลือกใช้มันเสร็จพอเราคิดว่าเรามันดีเราก็เลยเลือกที่จะซื้อมันในขั้นที่สามแล้วพอเราเลือกซื้อมันหลังจากที่เราซื้อเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าเราเนี่ยพอใจหรือเปล่าหรือว่าซื้อมาแล้วเนี่ยเราไม่พอใจ ต่อมาเราก็มาดูที่ว่า หก ดับเบิลยู หนึ่ง เอช ก็คือใครเป็นคนซื้อ ซื้อมา ก็คือจะบอกว่าซื้ออะไรมา จะซื้ออะไร Why ก็คือซื้อทำไม Where ก็คือซื้อที่ไหน When ก็คือจะซื้อเมื่อไหร่ แล้วก็ with whom เนี่ยซื้อกับใคร ผลสุดท้ายก็ทั้งหมดเนี่ยจะทำอย่างไร โดยเป็นมาที่ how <coughs> เรามาดูพฤติกรรมผู้บริโภค พฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ย ก็จะมี black box ก็คือเป็นกล่องดำ คือเราไม่สามารถไปรู้ถึงจิตใจเขาได้ ก็คือมันเป็นกระบวนการ สิ่งกระตุ้นหรือการตอบสนองนั่นแหละ ที่อยู่ในความคิดเรา ซึ่งเราเนี่ยไม่สามารถมองเห็น โดยการที่เราเนี่ยก็คงต้องเดา หรือว่าต้องวิจัยออกมา คือเราไม่สามารถไปมองเห็นความคิดของคนอื่นได้ คือเราก็คงได้แต่สมมุติฐานเอาอย่างเดียว ต่อมาเรามาดูปัจจัยภายในที่มีอิทธิพล ปัจจัยภายในที่มีอิทธิพลเนี่ย มันก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมดห้าอัน คือหนึ่งเนี่ย เราต้องมีความต้องการและแรงจูงใจ <coughs> ความต้องการและแรงจูงใจอย่างแรกคือมี need มี need เสร็จ need ก็บอกว่า need คือมันเป็นที่เราบอกในบทที่หนึ่งก็คือมันเป็นปัจจัยสี่ คือเป็นสิ่งที่เราต้องการใช้อยู่ทั่วไปก็คือทฤษฎีของ โดยที่ทฤษฎีของแมส มัสแมสโล เนี่ยบอกไว้ว่าก็คือคนเรามีต้องความต้องการหลายค่ะ ก็คือมีทั้งด้านร่างกายความปลอดภัยความมั่นคงสังคมการยกย่องความสำเร็จ เวลาเราจะทำอะไรก็ตามเนี่ย เราก็ต้องหาแรงจูงใจว่าไปเป็นขั้นเป็นขั้นไป ต่อมาเนี่ย ก็จะเป็น motive เป็นแรงจูงใจ แรงจูงใจก็คืออย่างเช่น พอเรามี พอเราเกิดถูกกระตุ้นขึ้นมาเนี้ย ก็มันก็จะไปตอบสนอง needs เสร็จแล้ว needs เนี่ยก็เหมือนกับล้นแล้วอ่ะ ก็คือผลักดันให้เราเนี่ยเกิดพฤติกรรมในการซื้อ ก็คือมีความต้องการ เกิดความต้องการอย่างแรงกล้าอะไรประมาณนี้ที่อยากจะซื้อของ ก็เลยมีส่งผลถึงพฤติกรรม ต่อมาด้านบุคลิกภาพหรือว่านิสัยก็คือจะเป็นพฤติกรรม เป็นการคงเส้นคงวา หรือว่านิสัยที่แบบทำทำบ่อยๆก็คือโดยใช้ทฤษฎีของ Six Sigmund Sigmund Freud โดยที่มี Ego แล้วก็มี Super Ego อิดเนี่ยเป็นสัญสัญชาตญาณ ส่วนอีโก้เนี่ยก็คือเหมือนเป็น ตัวเราเองอะเป็นนิสัยดิบของเราเอง แล้วก็ส่วน super ego ก็คือเหมือน เป็นสิ่งที่แบบ ได้เกาขัดเกลามาเพื่อไป ครอบคลุมสัญชาตญาณนั่นเอง ต่อมาเนี่ย <coughs> อันที่สามก็คือการรับรู้ การรับรู้ก็คือจะมีการตีความ ตีความสิ่งต่างๆนะแล้วก็มีกระบวนการการเรียนรู้ ซึ่งมันก็ต้องมีสิ่งกระตุ้น แล้วก็ต้องมีเจนประสาทสัมผัส แล้วก็ทำให้เกิด attention attention ในที่นี้ก็คือการใส่ใจหรือการตั้งใจก็คือ เราจะสนใจสิ่งที่แปลกใหม่เราจะสนใจสิ่งที่มันใหญ่หรือว่าสิ่งที่มีสีสันเราก็ควรจะทำสิ่ง เหมือนกับมีการรับรู้เร็วกว่าปกติถ้าเราเจอของที่แบบ แปลกไป แล้วพอเราเจอแบบนั้นเราก็ต้องสมองเราเนี่ยมันก็จะ แปลความหมาย ว่าแบบมองภาพรวมว่า มันคล้ายกันพวกเดียวกันหรือว่ามันใกล้กันก็เป็นพวกเดียวกันเหมือนตีความหมายว่าเออมันน่าจะเป็นแบบนี้นะมันลักษณะนี้น่าจะเป็นอันนี้ส่วนอันสุดท้ายก็คือตรงกับระดับสายตา เหมือนกับว่าเรารับรู้ได้ว่าเออถ้ามันอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรแบบเนี้ยแต่การที่เราก็ต้องเกิดความรู้สึกแล้วก็แปลความหมายออกมาได้ นี่นะนี่ต่อมาก็คือการเรียนรู้ การเรียนรู้เนี่ยก็จะเป็นการเรียนรู้ที่จดจำถาวร เป็นการเรียนรู้ที่ อาจจะเปลี่ยนพฤติกรรม คือไม่ถาวร แล้วก็เป็นทฤษฎีการเรียนรู้ ทฤษฎีการเรียนรู้เนี่ยมันก็จะเป็นพวก คือทำบ่อยๆ ทำบ่อยๆ มีผูกเงื่อนไข แล้วก็ เป็นการเรียนรู้ที่เกิดจากการคิดการเลียนแบบอะไรเงี้ย เป็นแบบนั่นเอง ต่อมาทัศนคติ ทัศนคติก็คือชอบไหม ความชอบหรือความไม่ชอบนั่นเอง แล้วก็ เราชอบมากชอบน้อยไม่ชอบมากไม่ชอบน้อยก็คือความ มากน้อยนั่นเอง ตัวที่มันเนี่ยทัศนคติก็จะมีองค์ประกอบของมันก็คือมีความรู้ มีข้อมูลมีความเชื่อ แล้วก็มีอารมณ์ความรู้สึก แล้วก็พฤติกรรมเนี่ย นำความชอบ คือเราไม่ได้ชอบแต่ว่า เออมันเป็นสิ่งที่เราต้องทำแล้วพอทำไปเรารู้สึกว่าเออชอบ คือมัน อาจจะเกิดขึ้นโดยที่เราเนี่ยไม่ได้ชอบก่อนก็ได้ ต่อมาเป็นปัจจัยภายนอกที่มีอิทธิพล ก็คือหนึ่งเนี่ย ก็คือวัฒนธรรมภาษา ความเชื่อ บรรทัดฐาน บรรทัดฐานก็คืออยู่บนศีลธรรมอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีค่านิยมด้วย ก็คือเป็นวัฒนธรรมของแต่ละ ประเทศหรือว่าเป็นวัฒนธรรมที่ต้องดำรงคงอยู่ ซึ่งทำเป็นประจำส่วนวัฒนธรรมย่อยก็คือไม่จำเป็นต้อง ทำทุกคนเหมือนกับจีนการไหว้เจ้าไหว้ศาสตร์จีนอะไรเงี้ยคือจะทำเป็นเฉพาะกลุ่มนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นพวกเชื้อชาติ ศาสนาเป็นชนกลุ่มน้อย แล้วต่อมาก็คือเป็นชั้นสังคมชั้นสังคมก็จะแบ่งเป็นหกซึ่งแบ่งย่อยก็คือชั้นหนึ่งบน ชั้นหนึ่งบนบนชั้นหนึ่งบนล่างจะแบ่งเป็น หนึ่งชั้นก็มีแยกเป็นสองก็คือรวมกันทั้งหมดเป็นหกนั่นเองก็คือจะมี ชั้นของ ชั้นบนก็คือมี ผู้ดีเก่า แล้วก็เศรษฐีใหม่ ชั้นกลางก็จะมีผู้บริหาร ที่เก่าแก่กึกๆแล้วก็มีปกเชิ้ตขาว ก็คือเหมือนกับ คณะกรรมการอะไรประมาณนี้แล้วก็มีปกน้ำเงินอันนี้ระดับล่างก็คือปกน้ำเงิน ประมาณยามแล้วก็ ชั้นล่างสุดก็คือพวกกรรมกร ไร้ฝีมือ คือเหมือนเขาทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้นอกจากที่เขาจะต้องเป็นกรรมกร ต่อมาเป็นกลุ่มอ้างอิงก็คือ เป็นอ้างอิงพฤติกรรมว่าทำตามไม่ทำตาม พวกทำตามเนี่ย เขาก็จะแบบเริ่มเขาก็จะแบบมีวุฒิภาวะ ความคิดที่ดีกว่าคนที่ไม่ทำตามคนที่ไม่ทำตามเนี่ยก็พวกขี้ยา ก็ที่เหมือนกับ กลุ่มที่เราหลีกเลี่ยงได้ขายยา ขี้ยานั่นเอง ส่วนกลุ่มที่ทำตามอ่ะมันก็จะแบ่งเป็นสองอันคือกลุ่มสัญลักษณ์ กับกลุ่มติดต่อ กลุ่มสัญลักษณ์ก็พวกทำตามดาราทำตามคนที่เขาดังๆอะไรเงี้ย แต่กลุ่มสัญลักษณ์ก็คือ เอ้ยแต่กลุ่มติดต่อเนี่ย ก็คือเหมือนกับ ถ้าบ่อยเนี่ยก็คือจะเป็นปฐมภูมิครั้ง ปฐมภูมิ ไม่บ่อยก็คือน่าจะรู้ว่าคือเป็น ทุติยภูมิ ต่อมาเรื่องสุดท้าย ก็คือเรื่องของครอบครัว ครอบครัวเนี่ยก็จะมีสอนให้เราเนี่ยคือเป็นคนกำหนดพฤติกรรมเรา ดูจากการเลี้ยงดูอะไรเงี้ยแล้วก็สอนให้เป็นผู้บริโภค ใช้ยังไงซื้อของยังไงเลือกสินค้าอย่างไรให้ดีให้เหมาะสม แล้วก็เป็นคนให้ปัจจัย ก็คือให้ข้าวให้นะให้ ปัจจัยก็คือเหมือนปัจจัยที่เราขาดไม่ได้ เขาเป็นคนให้เราแล้วก็ทั้งหมดที่พูดมาก็คือพฤติกรรมของผู้บริโภค ในบทที่สี่ ค่ะ ขอบคุณค่ะ